ค่ะวันนี้เราก็พามาชมนะคะ บ้านพ่อนะคะอ่านี่นะคะเห็นไหมคะ แต่ถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะคะส้มโอยังไม่โตเลยนะจ๊ะนี่นะคะนี่ก็พามาทำดูธรรมชาตินะจ๊ะ นี่นะคะ โอ้เยอะมากตอนนี้ต้องให้เขาโตก่อนเนาะเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะคะ ก็ขอเราก็ให้มาชมนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ดอกไม้สวยๆจ้าดอกไม้สวยๆนะจ๊ะนะคะ เดี๋ยวก็จะ ให้ชมนี่ค่ะต้นหญ้านะคะ ธรรมชาติของชาวบ้านชาวบ้านเดี๋ยวคนสวยคนสวยเข้าหน่อยสิคนสวยนี่นะคะ คนสวยประจำร้านนะคะนี่นะคะอ่านะโอ้คนสวย
อยู่ลำดวนอยู่ลำดวนค่ะ
อยู่ลำดวนจ้าอยู่ลำดวนนะจ้านะจ้านี่ค่ะ เห็นไหมแล้วก็ให้ดูธรรมชาตินะ ตรงนี้ยังไม่เคยเข้าไปนะคะ ค่ะโอเคค่ะ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะสาธุค่ะ